ตอนนี้กระแสของ camping car เนี่ยกำลังมาแรงมากเลย ซึ่งบางครั้งเนี่ยการนำอุปกรณ์ไปตั้งแคมป์เองเนี่ยอาจจะไม่สะดวกนัก แต่หากเป็น camping car หรือรถบ้านสไตล์แคมปิ้งเนี่ยสามารถนอนค้างแรมบนรถได้เลย วันนี้ผมจะมาเชิญชวนทุกๆท่านให้นำรถที่คุณรักออกไป camping car กัน และผมจะมาแชร์ประสบการณ์ว่า camping car เนี่ยต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรกันบ้างคำตอบอยู่ในทริปที่ผมกำลังจะไปเนี่ยแหละครับ ไปกันเลย
คุณต้องการจะไปไหน
เขตห้ามล่าสัตว์ป่า อ่างเก็บน้ำบางพระ
ได้เลย
การเดินทางก็จากกรุงเทพมาชลบุรีก็ระยะทางแค่100 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะ ไม่ต้องเสียค่ารีสอร์ทไม่ต้องเสียค่ามัดจำไม่ต้องเสียค่านู้นค่านี่คือคุณแค่มีรถที่คุณรัก นะ มีรถคู่ใจที่คุณรักกับ car camp เซ็ตอุปกรณ์ที่แบบว่าเตรียมมาจากที่บ้าน เดี๋ยวไปดูกันว่าผมเตรียมอะไรมาบ้าง เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตขับรถไปก่อน ก็มาถึงแล้วนะครับกับ สถานที่ พักผ่อนหย่อนใจ อุทยานเขตห้ามล่าพันธุ์สัตว์ป่า บางพระจังหวัดชลบุรี เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเรามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างในการมา car camp ครั้งนี้ สำหรับรถที่เปิดฝาท้ายแบบนี้นานๆ มันจะทำให้ ไฟตรงนี้โชว์ จะมีรูปไฟสัญลักษณ์พวกนี้โชว์ พอเวลาไฟพวกนี้โชว์แล้วปุ๊บเกิดอะไรขึ้น เกิดการกินพลังงานกินแบตเตอรี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องทำการหลอกเซ็นเซอร์ตัวล็อกนี้ว่า เราจะล็อกรถโดยการปิดไฟ เราจะทำแบบนี้ แค่นี้ไฟด้านนี้ก็จะดับไปแล้วคุณผู้ชม ประตูตัวนี้ก็ยังเปิดใช้งานได้ปกติ แล้วถามว่าในกรณีเวลาที่เราจะปิด เราจะทำยังไง เราก็แค่กด แค่นี้เอง อ่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกางเต็นท์กันก่อน ตัวนี้ครับเป็น เสาไฟของสตูดิโอไม่ใช่เสาไฟเต็นท์อะไรทั้งสิ้นนะไม่ใช่เสาเต็นท์กางเต็นท์อะไรทั้งสิ้นผมเอาเสาไฟสตูดิโอเนี่ยเอามาเพื่อดัดแปลงในการทำเป็นกางเต็นท์แบบ car camp ตอนนี้เราก็ติดตั้ง flysheet แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม flysheet ตัวนี้จะเป็น flysheet ที่กันน้ำเพื่อเราจะนั่งทำกิจกรรมอะไรต่างๆอยู่ในบริเวณเนี้ย น้ำค้างก็จะได้ไม่ลงหัวเราแล้วเราก็จะโอเคตลอดทั้งคืน หลังจากนี้นะครับเราจะมาทำที่นอนของเราก็คือคาเต็นท์ของเรานั่นเอง ตะขอตัวนี้นะครับที่ยึดกับตัว car camp ของเราเนี่ยเราควรจะเอาผ้ารองทุกครั้งเพราะว่าตะขอตรงนี้มันจะเพียวมากแล้วเดี๋ยวมันจะไปกระทบตัวล้อแม็กแล้วเดี๋ยวสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะมีรอย นะฮะ วันนี้เราก็กางเสร็จแล้วนะครับยึดล้อแม็กเราก็จะมา รูดซิปออกตรงนี้ เปิดออกมานะครับพอเราเปิดออกมาแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเราสามารถ ทำเป็น terrace แบบนี้ได้นะครับผมเอาเสามาค้ำเกี่ยวกับหูยึดตรงนี้แต่วันนี้ผมจะไม่ใช้ terrace ตัวนั้นผมจะพับเจ้านี่ นะครับผม พับไป นี่มันจะมีตัวนี้ครับคุณผู้ชม เราเอามาเกี่ยวกับ นี่แบบนี้เลยและสิ่งที่ขาดไม่ได้ในค่ำคืนนี้นั่นก็คืออุปกรณ์ส่องสว่าง power box ของเรา ตัวนี้นั่นเองนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าในเจ้า power box ตัวนี้มีอะไรบ้าง ซึ่ง power box ตัวนี้เป็นการ DIY ด้วยตัวผมเองนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้จะอยู่ในกล่องเครื่องมือตัวนี้ จะควบคุมพลังงานไฟฟ้าด้วย solar charger ตัวนี้เลย และสามารถเชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้ได้ แต่ผมยังไม่ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ เพราะยังไม่มีความจำเป็นในตอนนี้ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทริปไม่เกิน 3 วัน 2 คืน มีบอกปริมาณแบตเตอรี่ มีช่องเสียบ USB มีช่องต่อบุหรี่สำหรับแปลงไฟสำหรับใช้สอยอื่นๆด้วย เปิดมานะครับ หัวใจหลักสำคัญเลยนะ แบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์ 20 แอมป์ให้พลังงานไฟส่องสว่างทั้งคืนได้ 2-3 คืนเลยทีเดียว จะเห็นว่ามีการเดินสายไฟไปอย่างจุดต่างๆ อาจจะเดินสายไม่ค่อยสวยมากนะครับ เพราะผมทำมาเน้นใช้งานอย่างเดียว ซึ่ง power box ตัวนี้ใช้งบไม่ถึง 2,000 บาทเท่านั้นเองนะ ไม่ต้องไปซื้อสำเร็จรูปหลักหมื่นนะครับ หรือถ้ามีงบเนี่ยอาจจะใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตจะดีที่สุดไปเลยครับผม เพราะน้ำหนักแบตเตอรี่เนี่ยจะเบานะ แล้วก็มีสายชาร์จเนี่ยให้เลยในตัว ผมจะมาทดสอบเสียบ การใช้งานของหลอดไฟ LED ต่างๆ ผมจะเสียบทีละอันทีละอันแบบนี้นะครับผม บางคนชอบถามมาว่าถ้าเสียบเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะมีผลอะไรไหม ไม่มีผลนะครับ เพราะว่าไฟพวกนี้มันเป็นวัตต์ที่ค่อนข้างน้อย เลยไม่อันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ประหยัดไฟด้วยที่สำคัญ วัตต์น้อยแล้วก็ประหยัดไฟด้วย เพราะฉะนั้นการเสียบเยอะๆอย่างเงี้ยไม่ได้มีผลแล้วก็ไม่มีอันตรายใดๆ สามารถเปิดไฟแบบนี้ได้ 2-3 คืนเลยทีเดียว ที่สำคัญนะคุณผู้ชม power box ตัวนี้สามารถซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยตามร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยหรือว่าตามร้านค้าออนไลน์เนี่ยมาทำเองได้เลยง่ายๆ ส่วนวิธีการทำเนี่ยต่างๆเนี่ยเราก็ไปดูใน YouTube เอามาทำตามกันได้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาติดตั้งไฟกัน เราติดในตำแหน่งที่เราต้องการเลย เราก็จะนำ cable tie ที่เราเตรียมมานะรัดลงไปแบบนี้นะฮะพอเราติดปุ๊บเพิ่มความสวยงามนะเราเอาคีมตัดลวดตัวนี้ตัดลงไป ตัวนี้ก็คือองค์ประกอบ ที่จะทำให้การกางเต็นท์ของเราดูมีชีวิตชีวา ถ้าในหน้าร้อนเนี่ยจำเป็นมากเลยก็คือเจ้าพัดลม แบบนี้ แต่ถ้าหน้าหนาวเนี่ยก็ไม่จำเป็นมากสักเท่าไหร่ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะมาปูที่นอนนอนในค่ำคืนนี้กัน คืนนี้เราก็ได้ที่นอนของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับคนที่ความสูง 175 อย่างผมน้ำหนัก 8 กิโลอย่างผม หรือว่าคุณจะนอนเล่นมือถือก็ได้นะ เมื่อเราปูที่นอนเสร็จแล้ว เราจะมาทำมื้อเย็นกันนะครับ เรามาติดตามกันว่ามื้อเย็นในวันนี้ของเราเนี่ยจะเป็นเมนูอะไร เดี๋ยวมื้อเย็นวันนี้เราจะมาทำหมูสไลด์ นะครับผมเป็นหมูสไลด์ง่ายๆ ผัดกับซอสปรุงรสคือกินง่ายๆ การอยู่สไตล์ car camp แบบนี้ทำอะไรง่ายๆ ไม่ต้องวุ่นวายมากแต่ให้รสชาติของอาหารเนี่ยน่าทานยิ่งขึ้นด้วยการปรุง หยิบใส่ลงไป แต่เนื้อหมูเนี่ยมันจะจืดนิดนึงผมจะเติมตัวพริกปาปริก้าลงไปหน่อย เนี่ยคุณผู้ชมกลิ่นของความหอมมันจะ ขึ้นมาเลย ต้องบอกว่าตอบโจทย์มาก แค่นี้เราก็สามารถมา car camp ได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องรออะไรมากมายแค่รถที่คุณรักคันหนึ่งรถคู่ใจคันหนึ่งกับอุปกรณ์อีกนิดหน่อยข้อดีของ camping car เนี่ยมีอะไรบ้างข้อ 1 เราได้สัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ชิดมากๆข้อ 2 ใช้งบประมาณแบบประหยัดสุดๆข้อ 3 ได้พักผ่อนแบบ Exclusive สุดๆโดยการที่เราได้จัดเตรียมสิ่งของและอุปกรณ์ใหม่แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยสถานที่ที่เหมาะสมในการมา camping car แบบนี้เนี่ยก็จะมียกตัวอย่างเช่นวนอุทยานบนเขายอดดอยหรือว่าภูต่างๆที่ตอนนี้เปิดให้แบบว่าคนได้เข้าไป camping car เยอะมากศึกษาเส้นทางศึกษาสถานที่แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ camping car บางที่เนี่ยบางคนเนี่ยเขาเลือกที่จะไปชายทะเลก็มีคุณผู้ชมบางคนเนี่ยชอบถามว่ารถในลักษณะไหนเนี่ยที่จะสามารถไป camping car ได้ยกตัวอย่างเช่นรถตู้รถ SUV รถ PPV รถอะไรก็ได้ที่เป็นรถ5ประตูขึ้นไปนะเหมาะสำหรับแก่การไป camping car รถเล็กรถใหญ่ไม่สำคัญถ้าใจมันได้อุปสรรคก็ไม่สำคัญครับก็ตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วเดี๋ยวผมจะขอตัวไปทำภารกิจก็คือไปอาบน้ำชำระล้างร่างกายก่อนวันนี้ลุยมาทั้งวันแล้ว ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งของชาว car camp นะว่า power box เนี่ยไม่ควรเอามาต่อไว้ในรถนะไม่ต้องยกเข้ามาไว้ในรถให้ถ้าจะต่อใช้จริงๆเนี่ยให้เอาไว้นอกรถเพราะว่าในตัว power box เนี่ยมันจะมีแบตเตอรี่ซึ่งจะมีสารเคมีเนี่ยสูดดมเข้าไปเวลาเราไว้ในรถไม่สมควรไว้ในรถอย่างยิ่งถ้าจะต่อใช้งานจริงๆก็ควรเอา power box เนี่ยไว้ข้างนอกแล้วก็ต่อสายเข้ามาไว้ใช้งานด้านในเดี๋ยวผมขออนุญาตนอนก่อน อรุณสวัสดิ์ครับก็ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ก็เมื่อคืนนอน สุดยอดมากเลยแล้วก็ที่สำคัญเลยตัว power box เนี่ยผมก็ เปิดพัดลมทิ้งไว้ทั้งคืนเลย นะแบตเตอรี่ก็หมดไปแค่ นิดหน่อยเอง ไม่ถึงครึ่งเลย เช้านี้อากาศดีมากเลยคุณผู้ชม เป็นเช้าที่สดใส ก็สำหรับเช้านี้เมนูอาหารเช้าของเราก็ขอแนะนำเป็น ชุดไข่กระทะซึ่งเราเตรียมอุปกรณ์วัตถุนะฮะเดี๋ยวเราก็มาดูขั้นตอนในการทำกันเลย มื้อเช้าของเราเป็น เมนูไข่กระทะนะครับเดี๋ยวเราจะทานเมนูไข่กระทะกันเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราก็จะเก็บเต็นท์ทุกอย่างแล้วเราก็เตรียมตัวเดินทางกลับกันแต่ยังไงวันนี้ขอตัวไปทานมื้อเช้าก่อนจะได้มีแรง นะฮะเก็บเต็นท์เก็บอุปกรณ์แล้วก็เราเดินทางกลับกัน ก็จบไปแล้วสำหรับทริป Car Camp ในวันนี้นะฮะผมจากจังหวัดชลบุรีวันนี้ผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผม สำคัญที่สุดในการมาเที่ยวแบบนี้เนี่ย ควรจะ ใส่ใจเป็นพิเศษเลยก็คือเรื่องของการรักษาความสะอาดอย่าใช้ให้มันแบบเลอะเทอะ จนมากเกินไปเมื่อกี้ตรงนี้เลอะเทอะมากผมเก็บเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยังไงผมขอตัวกลับกรุงเทพก่อนไปแล้วครับผมสวัสดีครับ